แก้ว กล้วย นะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องๆเริ่มทำการเช็ดมีดนะครับ เป็นการฆ่าเชื้อ
ได้ไหมครับ เอามีดมาก่อน
ครับผม
มีดตัดมือมา
เราก็จะ
ทำคนเดียวก่อน
แกะแอลกอฮอล์ก่อน ช่วยกันก็ได้ครับ
นี่แอลกอฮอล์ตรงนี้
เอาแกะใหม่เลยก็ได้ครับ
เช็ดตรงคมนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ไฟใช้ความร้อน
ใช้ความร้อนลน
ไม่ต้องเอาเลือดตัวเองออกนะ หันด้านมีดให้ถูกครบทุกด้านนะครับจะเป็นตรงด้ามนะด้ามมันเป็นพลาสติก โอเคครับ
แล้วก็พักไว้แป๊บหนึ่ง
ถ้ามีดร้อนๆเราไป เฉือนหน่อกล้วยมันจะทำให้หน่อกล้วยเยื่อมันตายได้
นะครับ
คุณโทนี่บ้านเธอตอนนี้ผู้ปกครองกำลังปลูกกล้วยหอมทองใช่ไหม
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการผ่าชิ้น ส่วนของกล้วยนะครับ กล้วยที่เราจะเอามาเพาะจะมีขนาดอยู่ประมาณ 6 เดือนนะครับ เราจะผ่าเอาเฉพาะส่วนที่เป็นตาตรงนี้นะครับ ออกมาให้เป็นชิ้น นะครับ เริ่มเลยครับ
ตัวตาใหญ่เลยใช่ไหมถูกไหมลูกถูกไหมถูกนั้น ถูกไหม
ได้ครับได้
เนาะ อยู่ในตุ๊กตาที่เธอจะเอา กดปลายมีดแทงลงไปก่อนแทงลงไปแล้วก็กดมา ระวังอย่าให้โดนมือตัวเอง ให้เฉือนหน่อกล้วยไม่ใช่เฉือนมือ เราไม่ได้ควบแน่นมือนะ นี่ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิด
ออกบ่ได้
ได้ไม่เกินความสามารถ โอเคนายน็อตนี่
เอา
แหลมมันเพื่อนเราตกโต๊ะแล้วลูกก็ เราจะเอามือใส่
เออ
ไอ้ถือว่าเป็นชิ้นแรกนะครับ ที่พวกเราจะทดลองทดสอบ ถ้ามีผลยังไง1 เดือนกว่าๆเราคงจะ
มีการเปลี่ยนกันนะครับ
นำเสนออีกรอบหนึ่ง มานี่ต้องใช้มีดใบที่ใหญ่กว่านี้เล็กกว่านี้นิดหนึ่งเพราะว่าชิ้นกล้วยของเราหนา
แล้วก็
อย่าไปจับตามครับพยายามจะไปจับตรงตามมันจะช้ำ เดี๋ยวครูไปช่วยนะเดี๋ยวอันนี้ออกก่อน ครูเคยปลูกกล้วยมาก็แค่ใช้หน่อกับไปขอพันธุ์ที่เขาเพาะเนื้อเยื่อมา ตอนนี้เราลงมือทำเองแบบ
นี่หลอกว่าได้
ทำการควบแน่น
แล้วก็จะผ่า
เทียบกับแก้วใช่ลูกเทียบกับแก้วก่อนเป็นการวัดขนาด
เอาไหม เป็นยังอีก
เป็นการ
เป็นไงพอดีไหม
ใหญ่ไปไหม
ไม่ครับ ตัดออก
ถ้าไม่พอดีทำยังไง
ตัดออก
จุดที่เราจะคงไว้ก็คือ
ตรงที่มีตา
จุดนี้นะครับจุดที่เป็นตาอยู่ประมาณปลายนิ้วโป้งนะครับที่เราจะเก็บไว้เราก็จะปาดอ้อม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 ออก
ตัดออก
ไปกดตาช้ำแล้วดูเด้อ ตากล้วยจะบอด
โอ้
เกิดไปได้อีกลองเทียบกับแก้วสิใส่ได้หรือยัง ตรงไหนวะนี่ดู เอาด้านไหนออก
ได้แล้ว
ใหญ่เกินไปไหม
ปาดเอาอีกปาดเอาอีก
ด้านหน้าจนด้านข้างเลยเดินไปโดนตามันเด้อ
เราปาดเป็นวงกลมก็ได้อ้อมๆเป็นวงกลมก็ได้
เดี๋ยวนะ ได้เลยครับ
เป็นไงครับคุณครูพอดีไหม
วิธีการก็คือเราจะเอาตรงนี้ ลงไปประมาณนี้
โอ้เอาแบบ
ครับ
ตาตั้งขึ้นมา
ให้ตาตั้งขึ้นมาแล้วก็
ไม่ใช่
ใช้วิธีการผ่าตรงนี้ออกอีกเพราะตรงนี้มันออกเยอะละส่วนข้างบนตรงนี้มันออกเยอะละ
ว่า เอาตรงฐานมันลงอีก
เราเอาตรงฐานมันออกทีนี้ ส่วนตรงนี้ออก
ใกล้เกินไปมั้งลูกใกล้เกินไปไหม
ได้ครับตรงนั้น ลองวัดขนาดดูสิ
ได้ครับได้ครับ
ได้ไหม
ติดเกินไปไหมติดขอบ
เราปาดตรงนี้ออกนิดนึงปาดมุมเหลี่ยมตรงนี้ออกนิดนึง
โอ้เราก็ได้เนาะ
เข้า โอ้นี่ดี
ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
หลังจากนั้นเราก็ ใช้การวางไว้นี่ก่อนที่เราจะมาผสมแกบ
ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือ
ขั้นตอนต่อไป
ผสมแกลบ
น้องนี่ชื่อน้องอะไรครับ
บิ๊กครับ
น้องวี
ชื่อจริงเด็กชาย
ชื่อจริงเด็กชายนรัตน์ มุนทีเสาครับ
อ๋อคนนี้เหรอครับ
นี้
เด็กชายชนะชัยชัยพงศ์ครับ
ครับสองคนชื่อเล่นขอชื่อเล่นหน่อย
ชื่อน็อตครับ
น้องน็อตกับ
บิ๊กครับ
น้องน็อตกับน้องบิ๊กมาทีนี้
พริกใส่ส้มตำ
อ๋อน้องพริก <laughs> เราจะใช้
มักเพชรน้องมักเพชร
โหวิท
เอาขึ้นมาตรงนี้เลย เราก็จะใช้แกบ
ทำไม
เทลงไปเลยครับ
เดี๋ยวถอยตรงนี้ขอตัวอีกตัวหนึ่ง
มือเล็ก อัพเลย
เดี๋ยวนะเลื่อนตรงนี้นะ
เสร็จปุ๊บเราก็จะใช้น้ำเทลงไปทีละหน่อย แก้วน้ำ
อย่าไปนั่งเป็นตุ้มที่ว่าหาย
เราจะยังไม่เทเยอะนะครับเราจะเทลงไปทีละหน่อย
แต่ว่าเราเป็นระเบียบ
เราใช้มือคนๆ
มือคนมือคน
เทน้ำใส่เข้าไปอีกครับ เราใช้มือคน ลอง กำดินใส่มือหน่อยครับ แล้วลองคายออก
ก็ปั้นได้
ใส่นิดนึง คุกคุกคุกเสร็จแล้วก็เราลองกำดู แล้วแบมือออกติดกันเป็นก้อนแสดงว่าใช้ได้
ดินนี่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วเนาะ
ครับผม จากนั้นเราจะใช้แก้วครับ แก้วมาหนึ่งใบ แล้วเติมดินที่เรา
เติมดินที่ปรุงแล้ว ไว้ข้างในถังเลยลูกมันจะได้ไม่หล่นออกข้างนอก ดูนะครับดูนะสมาชิก
กดลงไปครับทีนี้ เราจะไม่ใส่เต็มนะครับเราจะใส่ครึ่งแก้ว
กดแน่นไหมครับดิน
ใส่ครึ่งแก้ว ใช้กดลงไปแน่นๆเลยครับ
มันต้องแน่นเกินไปใช่ไหม
ใช้ดินกดลงไป ครับแน่นแน่นได้ครับ
แน่นได้ไหม
ครับแน่นได้ ไหนเอายกขึ้นให้พี่ดูหน่อยครับ แล้วก็ใช้หน่อกล้วยลองวางใส่ลงไปครับ พอดีครับเอาดิน กบให้เต็มครับทีนี้ กบให้เต็มแก้ว
กบให้มิดหน่อไปเลยใช่ไหม
อย่าเพิ่งใส่มากนะครับแล้วเราค่อยกดด้านข้างทีนี้
อย่ากดกลางนะกดรอบๆขอบ
ใช้นิ้วกดด้านข้างครับ ใช้นิ้วกดด้านข้าง แล้วก็ค่อยเติมไปทีละนิดทีละนิด
ดูพริก
ควบแน่นแล้วนี่ ควบแน่นสมอง ให้สมองงอกมาใหม่เนี่ย ตรงหน่อไม่ต้องไปกดแน่นใช่ไหมครับเนี่ย
ได้เหมือนกันครับอาจารย์เพราะว่าได้ครับ
เอาดินขอบไปเลย
กด ใส่ให้เต็มแก้วเลยครับทีนี้ ปั๊บกด สักประมาณนี้พอแล้วครับทีนี้
อันนี้เป็นขั้นตอนกำลังทดลองนะครับเราทดลองจะ
แล้วก็
ได้ผลเป็นประการใดไว้อีกเดือนไปดู
วางลงไว้นะครับ เราจะใช้ถุงพลาสติกที่อยู่นี่นะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ
ใช้ถุงพลาสติกที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ
เราจะใช้ถุงพลาสติกมา
ครับเอาออกมาหนึ่งใบ
หนึ่งใบมาครอบแบบนี้นะต่อไป
เราจะครอบในลักษณะที่ท่านอาจารย์ถือเนี่ยนะครับ
ครอบแบบนี้นะครับ ทำไมถึงครอบครูจะบอกทีหลังคุณครูมันจะบอกถึงว่าทำไมถึงต้องครอบไว้ ทำไมไม่เปิดเลย
ในการครอบถุงพลาสติกนี้จะเป็นการลดการระเหยของน้ำนะครับ
เอาถุงพลาสติกครอบมาเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันระเหยออก คือจะให้น้ำมันไหลเวียนอยู่ตรงนั้น
และเป็นการควบคุมอากาศ
ดูพี่เขาทำดูพี่เขาทำ
แล้วก็ใช้ยางต่อไปใช้ยาง ได้อย่างเดี๋ยวพี่ดูหน่อย ใช้ยาง2เส้นครับ
ยางวงสองเส้นรัด
ประมาณ 2 เส้น เอามาอีก1เส้น
เพื่อไม่อากาศก็ไม่ให้เข้าใช่ไหมครับนี่
อากาศไม่ให้เข้าเลยครับ
น้ำก็ไม่ให้ออก
น้ำจะไม่ออกเราจะใช้อย่างนี้อยู่ประมาณ40วันถึง50วัน เสร็จปุ๊บข้างบนถุงตรงนี้เราจะทำการดึงอย่างเงี้ยครับดึงขึ้นมาหน่อย ดึงขึ้นลอยขึ้นมาเลยว่าเรามันแน่นหรือเปล่า แน่ครับอันนี้คือการเสร็จขั้นตอนนะครับในการควบแน่นต้นกล้วยหลังจากนี้ไปประมาณ 40-50 วัน จะมีการ เจริญเติบโตอย่างนี้นะครับ
แตกหน่อมาแบบนี้ ดูนะครับ
1/5/62 นะครับ
คือปากกาต้องดีแล้ว
อันนี้ผ่านมาประมาณ 2เดือนครับ
เราเขียนวันที่ไว้ก่อน
นี่นะครับ
ในวิกเขียนวันที่ใส่ถุงเหมือนตัวอย่างอย่างนี้นะครับ
ใส่
เขียนวันที่ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่11
11 เดือน 6
ยัง
ปีพุทธศักราช
เขียนมามือ
2562 เราเขียนตัวย่อเอาเพื่อน 11 เขียนให้ออกดีๆลูกออกไหม
ออกครับ
ครับ ครับเดือน 6 เดือนมิถุนายน ครับ 62 ปี 62 ทำเองนะครับ
62ไม่รู้เลย
อันนี้ก็เป็นการเตือน เป็นการบันทึกไว้ วันที่เริ่มทำ เราก็จะมีการบันทึกเป็นสถิติเอาไว้
นะครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนแล้วนะครับส่วน ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับโรงเรียนบ้านหนองบัวอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมหรืออยากจะให้สายพันธุ์ไม้กับเด็กๆเหล่านี้ ช่องทางติดต่อก็อยู่นี่นะครับ เป็นช่องทางติดต่อของอาจารย์นะครับที่อยู่นี่โทรมาได้เลยนะครับ นะครับ
ถือไว้
ก็เดี๋ยวน้อง
คุณน็อตคุณพิก
น็อตมา ถ่ายให้พี่คู่กับอาจารย์เนี่ยหน่อย
เธอเป็นคนถ่าย
อยากถ่าย เป็นคนถ่าย
พี่ยิงไทย
จับ ถ่าย
จับสองมือที่ผมเล่นเกม
ถ่ายเห็นหน้านะครับโดยประมาณนี้ไม่ต้องกดนะครับพี่ถ่ายวิดีโอ
ไม่ต้องกด
เป็นวิดีโออยู่แล้ว
ไม่ต้องกดยัง
นะครับ
เธอจะไปตัดต่ออีกไหมเนี่ย
ตัดต่อครับ ครับ ก็ ทาง LAB 13ก็ได้มาเป็นวิทยากรในวันนี้ก็ขอเชิญเพื่อนๆที่มาสนใจเกี่ยวกับการเป็นวิทยากรหรือการเกี่ยวกับช่วยเหลือแก่น้องๆเหล่านี้ช่วยติดต่อมาด้วยนะครับ
ที่อยากจะแบ่งปันแชร์ความรู้
ถ้าอาจารย์มีอะไรที่จะกล่าวไหมครับ
ครับก็อยากจะฝาก กับเพื่อนๆนะครับว่าคนไหนที่มีความสนใจหรืออยากจะมีความรู้ต่างๆที่จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรกับต้นกล้ารุ่นใหม่ของพวกเราก็เชิญนะครับตามเบอร์โทรและชื่อที่ให้ไว้ใน YouTube นี่นะครับ ขอบคุณครับ เราได้หนึ่งหน่อแล้ว เดี๋ยววันหน้าเราก็จะพาขยายเองเลยนี่ ครับคุณครูพาทำ